สวัสดีครับน้องๆพบกับอาจารย์นะครับในวันนี้นะครับอาจารย์จะมาพูดถึงเนื้อหาของหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์หนึ่งสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเล่มหนึ่งนั่นเองนะครับ เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับอาจารย์จะพูดให้ฟังเกี่ยวกับนะครับว่าวิทยาศาสตร์นั้นคืออะไรนะครับต่อมาเราจะไปศึกษาเรื่องของนะครับเคมีเบื้องต้นของสารรอบตัวนะครับสารละลายนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสารละลายกรดและเบสนั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่คุณครูอยากจะพูดถึงก็คือ วิทยาศาสตร์คืออะไรนะครับ วิทยาศาสตร์นะครับ น้องๆเนี่ยอาจจะได้ยินมาแล้วก็คงเคยเรียนมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วแหละถูกไหมครับ แต่น้องๆทราบไหมครับว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์นั้นคืออะไรนะครับวิทยาศาสตร์ก็คือองค์ความรู้ของเรานะครับที่ใช้อธิบายธรรมชาตินะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราอาจจะแบ่งวิทยาศาสตร์เนี่ยออกได้เป็นสองส่วนหลักๆนะครับก็คือส่วนที่เป็นองค์ความรู้นะครับกับส่วนที่เป็นกระบวนการในการหาองค์ความรู้นะครับหรือที่เรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งต่อให้น้องๆนะครับไม่ได้ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แต่น้องๆก็ยังจะจำเป็นต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องฝึกการคิดแบบมีเหตุและผลนะครับซึ่งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับจะทำให้เราสามารถคิดแบบ เป็นเหตุเป็นผลได้ดีขึ้นนะครับ ถึงแม้นะครับน้องๆจะไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์กันอย่างลึกซึ้งนะครับแต่อย่างไรก็ตามวิทยาศาสตร์นั้นส่งผลลึกซึ้งต่อโลกและตัวเราอย่างมากมายนะครับเพราะวิทยาศาสตร์นั้นสร้างสรรค์สิ่งอำนวยความสะดวกให้เรามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างจากไฟฟ้าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่อาหารที่เรากินยารักษาโรคนะครับตลอดจนโทรทัศน์พัดลมคอมพิวเตอร์นะครับหรือเครื่องมือประเภทอื่นๆนั้นก็ล้วนเกิดจากวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีนะครับซึ่งก็ช่วยอำนวยความสะดวกกับเราอย่างมากมายในปัจจุบันนะครับดังนั้นทุกคนจึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าแม้ว่าทุกคนนั้นจะไม่ได้เป็นผู้ที่ มีความรู้และนำวิทยาศาสตร์ไปใช้อย่างเชี่ยวชาญแต่ว่าก็ต้องมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในระดับหนึ่งเพื่อจะใช้ประโยชน์นะครับจากวิทยาศาสตร์รอบตัวในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาถึงหัวข้อแรกกันแล้วนะครับก็คือวิทยาศาสตร์คืออะไรนะครับ อันนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าคนสมัยก่อนอาจจะถือว่าแสงที่พุ่งมาจากท้องฟ้าในยามค่ำคืนเป็นแสงของผีพุ่งใต้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับเราทราบว่ามันคือดาวตก การเกิดจันทรุปราคาก็เช่นเดียวกันนะครับ คนสมัยก่อนอาจจะเชื่อว่าเป็นเพราะยักษ์ที่มีชื่อว่าราหูได้อมดวงจันทร์ไว้นะครับแต่ปัจจุบันนะครับเราก็ทราบกันแล้วว่าจันทรุปราคานั้นไม่ได้เกิดจากราหูอมดวงจันทร์แต่เกิดจากการบังกันนะครับระหว่างดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์นั่นเองนะครับ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูยกขึ้นมาข้างต้นนะครับว่าเรื่องผีพุ่งใต้หรือราหูอมจันทร์เนี่ยเราไม่สามารถหาหลักฐานหรือประจักษ์พยานมาพิสูจน์ได้เราจึงถือว่ามันเป็นความเชื่อนะครับไม่ใช่วิทยาศาสตร์ส่วนเรื่องของดาวตกและดวงจันทร์นะครับ ส่วนเรื่องของดาวตกและการบังกันระหว่างดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์เนี่ยนะครับเราสามารถหาหลักฐานและพิสูจน์ได้นะครับ อย่างนี้ก็จึงจัดว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือวิทยาศาสตร์คือความรู้ของโลกธรรมชาติหรือความรู้ของสิ่งที่เกิดขึ้นที่มีอยู่ในธรรมชาติซึ่งเราจะต้องสามารถอธิบายนะครับอย่างเป็นเหตุเป็นผลและหาหลักฐานในทางวิทยาศาสตร์ได้นะครับ กล่าวคือเราสามารถอธิบายสาเหตุที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นๆได้และเมื่อเราอธิบายสาเหตุที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นๆได้แล้วเราก็จะสามารถทำนายผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกับที่นักวิทยาศาสตร์ทำนายการเกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ น้องๆลองดูภาพปรากฏการณ์ต่อไปนี้นะครับ น้องๆก็จะเห็นนะครับว่าเราอธิบายการเกิดสุริยุปราคานะครับโดย การแสดงภาพว่าเกิดจากดวงจันทร์นั้น เคลื่อนที่มาอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกจึงบังแสงดวงอาทิตย์ไว้นะครับหรือจันทรุปราคานั้นเกิดจากโลกบังแสงจากดวงอาทิตย์ไม่ให้ไปตกกระทบดวงจันทร์นะครับ เมื่อน้องๆทราบวงโคจรนะครับของดวงจันทร์นะครับทราบวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์น้องๆก็จะสามารถคำนวณการเกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาได้อย่างแม่นยำนะครับลักษณะนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ของวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการที่เราจะได้องค์ความรู้ของวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่ดีๆนั้นไม่ได้ได้ขึ้นมาเลยนะครับแต่จะต้องอาศัยกระบวนการนะครับที่เป็นการศึกษาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและมีเหตุมีผลซึ่งเรียกว่า วิธีการและขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์นะครับ ด้วยวิธีนี้เองครับทำให้วิทยาศาสตร์นั้นมีความแตกต่างจากศาสตร์อื่นนะครับเนื่องจากว่าเป็นการศึกษาวิเคราะห์โดยใช้ตรรกะอย่างมีเหตุมีผลนะครับและได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้นั่นเองนะครับสำหรับเนื้อหาในส่วนแรกก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อาจารย์ก็หวังว่าจะได้พบน้องๆอีกครั้งในตอนหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ